สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจ ให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะโมเมมาอยู่พิกัด ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราแบ่งแปลงขายนะคะขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เริ่มจาก 100 ตารางวาถึง 108 ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นเบาๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ ขนาด 100 ตารางวานะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ที่ดินที่โมเมบอกนะคะ มีทั้งหมด 4 แปลงนะคะ แปลง A1 จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนช้าๆนะคะ จะอยู่ติดกับรั้วบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แปลง A1 ขนาด 108 ตารางวานะคะ ตรงนั้นอยู่ที่ 432,000 บาทนะคะ แล้วก็ A2 A3 A4 นะคะ ขนาด 100 ตารางวา มี 3 แปลงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อ 2 แปลงติดกันนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ที่ดินนะคะ เป็นร่องสวนนะคะ ถามว่าต้องถมไหมนะคะ ก็ถมประมาณนะคะ 50 เซนนะคะ สวยนะคะ ด้านหลังทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางนะคะ ถ้าเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 44 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนเส้น 305 นะคะ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถึงที่ดินนะคะ ประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เข้ามาจากถนนเลียบคลอง 11 นะคะ ถึงที่ดินนะคะ ประมาณนะคะ 700 เมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะ จะหันไปด้านทิศเหนือก็จะติดถนนสาธารณะแบบนี้นะคะ ถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ กว้างประมาณนะคะ 7 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินนะคะ น้ำไฟนะคะ ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือเอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดิน พร้อมโอนนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าภาษีนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นราคาที่เจ้าของตั้งนะคะ ไม่มีบวกไม่มีเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมในแปลงที่ดิน แล้วก็เดิน ไปดูสวนเพื่อนบ้านทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินที่นี่นะคะ เหมาะมากๆนะคะทำบ้านสวนหลังเล็กๆนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ทางนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ คือบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ราคาก็เป็นราคาที่ น่ารักนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินตามโมเมมานะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างวัดป่านะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายแปลงนะคะ อันนี้คือแปลง A1 นะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ กว้างประมาณ 12.5 เมตรนะคะ ส่วนความลึกทางแบบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โมเมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินตามโมเมมาทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายแปลงกันนะคะ อันนี้ก็คือด้านท้ายแปลงนะคะ ให้กล้องแพนให้ทุกท่านดูได้ชมบรรยากาศนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สวนเพื่อนบ้านนะคะ นี่นะคะ ให้กล้องแผ่นช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร็วนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ให้กล้องแผ่น ให้ชมบรรยากาศนะคะ บริเวณโดยรอบโมเมนะคะ จะลงคลิปมุมสูงนะคะ ชมบรรยากาศมุมสูงท้ายคลิปนะคะ สามารถชมคลิปมุมสูงด้านท้ายได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามโมเมนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ คิดที่จะซื้อที่ดินนะคะ ให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ